สวัสดีครับ My-80 Bike มาแล้วครับพบกับเฮียเป้นะครับวันนี้นะครับ ตามสัญญานะครับเราว่าเราจะ รีวิวของแต่ง Tern Verge P20 ให้เป็น Light Touring กันนะครับวันนี้เราก็ เอามาทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จักรยานพับทรงสปอร์ตที่คล่องแคล่วว่องไวนะครับ ก็สามารถแปลงร่างเป็นจักรยานเดินทางน้ำหนักเบาได้นะครับ สำหรับการเดินทางที่ไม่ได้ต้องการไต่เนินที่ชันมากนักนะครับขี่สนุกติดสัมภาระได้พอสมควรนะครับตัวนี้ มีการอัปเกรด ชิ้นส่วนอยู่3รายการนะครับก็คือเรื่องของตะแกรงหน้าตะแกรงท้ายและบังโคลนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากางมาให้ดูกันเลยนะครับ ปลดสายล็อกคอก่อนนะครับตามสไตล์ของ Tern บิดแล้วก็ push and go นะครับ นี่นะครับ เรายังติดบันไดไว้ด้านหลังของเบาะได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเราจะถอดออกนะครับ ก็ดึงออกได้เลยหรือถ้าเราเอาอานขึ้นเราก็จะมีวิธีการทำให้ มัน ง่ายๆคือหมุนออกนิดนึงนะครับเพื่อให้หลบหน้าขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บเล็งให้ตรงล็อก โอเคบันไดก็ดึงออกได้เลยครับง่ายๆใส่ไปตรงที่ติดตั้งนะครับ ล็อก เช็คความแข็งแรงทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับโอเคพร้อมขี่แล้วนั่นเองเย้นะครับ มาดูของแต่งคันนี้กันเลยนะครับ ขออนุญาตเอาเก้าอี้พิเศษของเรา แนน ตอนนี้นะครับ ออปชั่นด้านหน้า ของ Tern Verge P20 คันนี้ก็คือ ตะแกรงหน้ารุ่น Spartan Rack นะครับที่ออกแบบมาเพื่อการติดตั้งกับจักรยานพับของ Tern โดยเฉพาะเลยนะครับ จักรยานพับของ Tern ที่เป็น V-brake ส่วนมากนะครับก็จะ ใช้ V-brake อยู่ด้านหลังของตะเกียบนะครับ นั้น Spartan Rack เนี่ยช่วยให้การติดตั้งตะแกรงหน้าเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับแล้วก็ในถุงของแต่งเนี่ยจะมีคู่มือมาให้นะครับติดตั้งตามคู่มือได้เลยครับผม ถ้ามี trick อีกเล็กน้อยนะครับสำหรับตะแกรงหน้า Spartan Rack นะครับหาแหวนเราด้านในนี้นะครับสักตัวหรือ2ตัวครับให้มันขยับออกมานิดนึงนะครับ ป้องกันตะแกรงไปถูตะเกียบนะครับสีจะได้ไม่ถลอกนะครับอันนี้เป็น trick อันหนึ่งนะครับผม ถ้าติดบังโคลนนะครับเราก็ เอา ขายึดบังโคลนนะครับใส่เข้าไประหว่างขายึดตะแกรงเนี่ยกับเฟรมนะครับไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ มันก็ไขเข้าไปเลยนะครับ ถ้า ขาบังโคลนรุ่นอื่นมันอ้วนนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนน็อตให้มันยาวขึ้นอีกไซส์หนึ่งได้นะครับเพิ่มให้มันนิดหนึ่งนะครับจะได้ยึดแน่นๆนะครับถ้าน็อตกินเกลียวเข้าไปน้อยโอกาสที่เกลียวจะรูดมันก็มีนะครับฉะนั้นก็ ถ้าเราใช้อุปกรณ์ที่ มีการปรับแต่งอะไรนะครับเราก็ควรสังเกตให้ดีๆนะครับ ตอนนี้บังโคลนก็เป็นบังโคลน mudguard ก็คือเป็น ABS เป็นพลาสติกนะครับ ใส่กับ Tern หลายรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ราคาก็ 700 ครับไม่แพงมากนะครับ ที่ร้านมีจำหน่ายนะครับ ต่อมาดูด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังของเรานะครับ นี่นะครับ Tern รุ่น Cargo Rack นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ มีความสามารถในการปรับความสูงต่ำได้หลายระดับนะครับ อันนี้เราไว้รูรองสุดท้ายนับจากข้างบนลงมานะครับ ให้มันสูงเยอะเยอะหน่อยหนึ่งนะครับเวลาใส่กระเป๋า touring จะได้ไม่ห้อยเยอะนะครับ แล้วก็ ที่มันแจ๋วเลยของ Cargo Rack ก็คือหางที่ออกมายาวมากนะครับเวลาเราติดกระเป๋านะครับแบบนี้นะครับ อันนี้กระเป๋าสำหรับ เราไปทำงานออฟฟิศนะครับ ใส่โน้ตบุ๊กได้นะครับของวินซิตานะครับ เราก็จะเกี่ยวด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ได้เลยนะครับ แบบนี้มันก็จะ ห่างจากขาเรามากเลยเห็นป่ะ โอกาสที่ขาเตะเนี่ยก็น้อยมาก อันนี้คือคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมนะครับ ของตะแกรงรุ่น Cargo Rack นั่นเองนะครับ Cargo Rack สามารถปรับได้ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ มีคู่มือการติดตั้งมาให้นะครับ ซึ่งละเอียดมากนะครับ แต่ว่าเราจะมี trick นิดนึงนะครับ เนื่องจาก Verge รุ่นนี้เนี่ย รูน็อตอยู่ด้านนอกนะครับมันมี Verge บางรุ่นนะรูอยู่ข้างในนะครับ เขาจะบอกให้เอาในคู่มือจะบอกให้เอาเนี้ยไปไว้ด้านใน ซึ่งพอดีอันนี้รูอยู่นอกเลยต้องไว้ข้างนอกนะครับ แต่ว่าแล้วก็มี trick อีกนิดนึงก็คือเนื่องจาก Verge เนี่ยมันเป็นเฟรม hydroform นะครับ ตรงนี้จะป่องๆหน่อยนึง เวลาเราติดขาไปเนี่ยอาจจะทำให้มันไปเบียดเฟรมได้นะครับ เราสามารถ ดัดขามันหลบเฟรมได้นิดหน่อย แล้วก็ลองแหวนไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ ขาตะแกรงเนี่ยมันไปเบียดเฟรมถลอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราแนะนำนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของด้านซ้ายบ้างนะครับด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราเอา ตะแกรงเนี่ยลงมาต่ำสุดเลยนะครับ สิ่งที่เราเจอก็คือแม่เหล็กก็จะมีการไปเบียดตรงนี้นิดหน่อยนะครับทำให้หน้าสัมผัสแม่เหล็กมันอาจจะโดนไม่เต็มนะครับ ถ้าแนะนำก็คือว่าขยับขึ้นสักรูนึงนะครับแม่เหล็กก็จะไม่โดนตัวตะแกรงและก็ทำงานได้ปกติพับกางได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แบบเอียงอะไรเลยนะครับ ซึ่งผมว่า โดยปกติก็ไม่มีใครใส่ต่ำสุดอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันก็แทบจะโดนบังโคลนเลย เอาขึ้นมานิดนึงน่าจะหล่อกว่านะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้Tern Verge P20 เนี่ยเขาให้เบรกมาเป็นข้องอพลาสติกนะครับ มันก็จะ พอดีเฟรมเป๊ะเลยที่พอเราติดตะแกรงไปเนี่ยมันก็จะมาอยู่ใกล้ๆกัน ก็ทำให้แบบมัน มีการงัดกันนิดๆนะครับ ถ้าเราอยากให้การเบรก control เบรกมัน smooth นิ่มมือเหมือนเดิมเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนตัวข้องอเนี่ยเป็นแบบโลหะนะครับเอาของอะไรก็ได้ครับ อันนี้ยาวๆอ้วนๆหน่อยมาใส่ครับ ให้มันหลบตะแกรงคราวนี้ เบรกคุณก็ทำงานได้ smooth เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเข้ามาแบบทำให้เรารำคาญใจได้อีกแล้วนะครับผม นี่เป็น trick แนะนำวิธีการติดตั้งนะครับส่วนราคาตะแกรง นะครับตัว Spartan Rack นะครับอันหนึ่ง900 บาทนะครับแล้วก็ Cargo Rack ชุดหนึ่ง 1,500 บาทนะครับ ตัวเนี้ยแนะนำเลยเป็นตะแกรงที่แจ่มมากสำหรับ Tern นะครับ ที่บอกไปก็คือ หางหลังค่อนข้างยาวการใส่กระเป๋าก็จะไม่เกี่ยวขานะครับแล้วก็ปรับแต่งได้ค่อนข้างจะ ยืดหยุ่นนะครับติดตั้งกับรถได้หลายรุ่นนะครับ ยังไงก็ ลองดูนะครับงบมาคันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปครับก็คือมีบังโคลน700ตะแกรงหลัง 1,500 แล้วก็ตะแกรงหน้า900นะครับ ลองพิจารณาดูครับผมใครมี Tern นะครับจะมาแต่งก็ ปรึกษาเราได้นะครับผม ข้างล่างนะมี Facebook อยู่นะครับก็หรือใครไม่สะดวกกดหรือจดไม่ทันนะครับ ข้างล่างจะมีเทคเป็นรายละเอียดของคลิปนี้อยู่แล้วครับก็จะมีลิงก์ให้กดนะครับก็ เข้าชมกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับติดตามของเรานะครับมีสาระมีอะไรดีมานำเพื่อนๆตลอดเวลาครับผม วันนี้เฮียเป้นะครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ